อ กี่โมงเท่าไหร่
สี่โมงครึ่ง
เออ
สี่โมงครึ่งแล้วจะไปไหน
ผัว
ฮะ อะไรนะ
ไปหาผัว
<laughs>
ผัวผัว ผัวชื่ออะไร ฮะ ผัวชื่ออะไร เนี่ยจะไปหาผัวแต่ผัวชื่ออะไร ฮะแม่
เออ
ชื่ออะไร
ไม่รู้
อ้าวแล้วจะไปหาได้ไง
คุณประไพรับยาช่องสามค่ะ สุขภาพแข็งแรงไหมคะ อายิ้มหน่อยค่ะอย่าด่ามากนะ สี่โมงครึ่งแม่จะไปไหน
ก็เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
ไม่แยกกัน
ฮะ
เอาเอาเอา
ผัดกันกันแยกกัน
อ๋อแม่จะแบบนี้เหรอ
เออ
อ๋อแม่จะถ่ายวิดีโอแบบนี้เหรอผัดกันใช่ไหม
เออ
อ๋อแม่จะสู้รบแล้วใช่ปะ
เออ
ถึงข่าวรบแล้วใช่ปะ
เออ
เออศึกรบศึกรบศึกรักแล้วมาเรามาศึกรบกัน แล้วแล้วไปรับยายัง
ยัง
แล้วจะรับยาตอนไหน
ไหนไหน
หาหมอหรือยังอ่ะ
ที่ไหน นะ
ฮะช่องเจ็ด
เจ็ด นี่ว่า
มี
นี่ก็นี่จะหกโมงอ่ะ
อยู่ไหนหกโมง
นี่
โอ้ยแม่ดูนาฬิกาไม่ถูก
พอหกโมงแล้วแม่จะไปไหน ฮะ
อะไร
หกโมงแล้วแม่จะไปไหน
ไปหาผัว
ผัวแม่อายุเท่าไหร่ ผัวแม่อายุเท่าไหร่
อีแจ๋ว
ผัวแม่อายุเท่าไหร่ แม่มาสู้กันไหม แม่สู้เขาไม่ได้หรอก แม่สู้ไม่ได้แม่ไม่แข็งแรง
มึงยังมึงแข็งแรงเหรอ
เขาแม่ดูพลังเขา
เยอะ
ไหนไหนพลังแม่อยู่ไหนอะ
นี่
ไหนไหนพลังแม่อยู่ไหน แม่ไม่แข็งแรง สุขภาพย่ำแย่
สู้ได้ไหม
ไม่มีหรอก
แม่จะสู้ไหวไหม
สู้ไม่ได้หรอก
ฟัง กาฟังรัว กี่โมงละกี่โมงละนี่สี่โมง สี่โมงครึ่งอะ
อืม
ดูนาฬิกาเก่งเถอะวะ ไม่เก่งอยู่ดังเดียวปาก โอ้ปากก็เก่งไหม ปากก็เก่ง กินก็เก่ง
ตายกูเก็บไว้ได้หรือยัง
ฮะ เก็บเลยนะ
เก็บเสื้อผ้าแกยัง
เก็บหมดแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บแล้วก็โยนออกไปข้างนอกเลยนะต่าย
ถ้าตาย
เออ
ก็หาเอาใส่กูนะ
เออ แม่ปวดขาอีกบ่นั่น
ฮะ
ปวดขาอีก
เออ
น่าจะปวดเอามายาแก้ปวดมากิน
ถ้ามันปวดเป็นพักๆอย่างนี้
จับดูก็รู้แล้วปวด กินยาแก้ปวดแทบทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อันนี้ดิ
อย่างนี้แหละ
เปิดสิคะ เพราะว่าถ่ายวิดีโออยู่
แม่กินแล้วทุกวันมันปวดทุกวันเหรอ ไม่ลดหย่อนเลยวะแม่
แม่ลดราคาลงได้ไหมปวดเนี่ย
ไม่ได้ชัว
เอาไม่ได้ตัว พูดพูดเบาๆดิแม่ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องทะลุ
โอ้ซื้อมา กี่ชุดวะ
เยอะอยู่ แม่ไปพัทยาปะ
นะ
ไปพัทยาปะ
มีอะไร
เที่ยวทะเลไง
อ่ะ
อ๋อ
เอาแม่ไม่ไปเที่ยวทะเลเหรอ
พอ
สองเมไหนสีอะไรกับสีอะไร
นี่ เอาน้ำก่อน จะหายได้บ่
ขามันเป็นอะไรอะแม่ ฮะ
อะไร
ขาแม่เป็นอะไร
ขาคอไม่ดี
ข้อไม่ดีเหรอ
เออ
มันเดินมากหรือของข้อไม่ดี ฮะ แล้วเก็บอะไรใต้นั่นน่ะ
นวดขา
อ๋อนวดขาขาข้อไม่ดี แม่ปวดแม่ก็บอกสิ แม่ก็อย่าไปรูปรูปมัน ให้เขาสังเกตอาการกันเองเหรอ ฮะ
พยาพยาบาลส่วนตัวยิ่ง
เออเออ แย่วันนี้งี่เง่าตั้งแต่บ่าย เที่ยงเที่ยงงี่เง่าตั้งแต่เที่ยง จะโหลดตอนนี้กี่โมงแล้วแม่
แม่อะแก้ปวดขา
โอ้ยเหยียบยายลูก
ไม่เหยียบหรอก
<laughs> ยายเหยียบขาเลย
เอ้ยวันนี้เที่ยง
ที่แล้ว
เที่ยงอ๋อ
เก็บ ใจใจเก็บอะไรเนี่ย มึงนี่เก็บเก็บอะไร ฮะ
อะไรนะแม่
จะกลับเมื่อไหร่
โอ้ยเขาเขาไม่กลับหรอก
เดี๋ยวไม่กลับเดี๋ยวมันอยากอยู่นี่
โอ้ยหามึงเอ้ย
เออมันอยากอยู่นี่ มันจะอยู่ไหน
แจ๋วมันอยากเป็นคนกรุงเทพ
อยากเป็นคนกรุงเทพเขาอยากพกโทรศัพท์มือถือกลางถนน อยากพกท็อปเล็บอยู่กลางถนน แต่งหน้าจัดๆยืนแถวกลางถนน
ทีเนี่ย
มันมันไปยืนกลางถนนให้รถให้รถหลบมันไง
ขำแล้วเว้ยขำแล้วเว้ย
ไม่ทำอะไรอะ
ไม่ถ่ายวิดีโอใหญ่
ทำไมอะ
ฮะ
ยายจะเป็นดาราแล้วยาย
และแม่จะให้ลง YouTube คนจะต้องมากดไลค์กดแชร์
ไม่เอานะ
ฮะ
ทำไม ยายายประไพ ยายของเจ้าขา ทำไงแจ๋วมันไม่ไปมันจะอยู่กรุงเทพ
ไปเปล่า
มันจะอยู่กรุงเทพ
เออ
ฮะ
แล้ว
ก็ยังว่ากูจะเป็นเด็กหน่อยกรุงเทพยังหูเรื่องอยู่ บอกอยู่อยู่อยู่ กูจะเป็นเด็กเทพกูจะไปซื้อท็อปเด็กอยู่มืออื่น กูจะพกท็อปเล็ตกูจะพกโทรศัพท์กูจะเดินอยู่ในกรุงเทพถามกูอยู่ใด
โคตรแม่มึง โคตรแม่มึงโอ้ย เหี้ย ยิ่งใหญ่แขนเกลียดอยู่
ตายแล้วตายไม่ไปด้วยแล้วแม่ไม่อยากเป็นคนกรุงเทพ
เออ
อ่าคนกรุงเทพเต้นเต้นปูหนีบอีปี้หน่อยดิ
ไม่ได้หรอก
เต้นให้ดูหน่อยเร็ว
ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้
ไหนมึงอ่ะ
ๆฮะ
มึงเข้า
ไอ้แจ๋วไม่ไปจริงเหรอแกถาม
มีมีว่ะอะไรอ่ะ
แจ๋ว ฮะ แจ๋ว
หา
มึงไม่ไปเหรอ
นี่มีใช่ไหม
อะไร
เนี่ย
เออ
ใช่ไหม
เออ
ไหนดูกูดูเออนี่แหละ
ทำไม จะสู้บอก
เออ
เอามา
ไอ้ก็แพ้เขาแล้วสูบยาเขาไม่เป็น
ไอ้เหี้ย ทำไมจะกูสูบไม่เป็น
แม่แม่แกอายุเท่าไหร่แม่ยังมีฟันนี่นั่นฟันหาย
คุณแม่ ไปเดี๋ยวมาส่งกูเลย
ยังคิดสิไปหนึ่งไปหนึ่งอยู่เนาะ ยังว่าเขาจะเป็นนิดหน่อยกรุงเทพเขาจะพกท็อปเลสเขาจะพกโทรศัพท์ยางอยู่กลางถนนแถวกรุงเทพไปไหมจ๊ะ กูยังไม่รู้เรื่องอยู่
ไอ้เหี้ย มึงไม่ไปกับกูว่ะกูฮะ
เอาพูดอีกครั้งเขาจะบอกเหมือนเดิมอีกเลยเนี่ย
แม่งยืน หายไว้ว่า